สวัสดีครับลุงเนส เอฟเอฟ นะครับผมก็วันนี้นะฮะเราอยู่กันที่เกม Garena Free Fire เช่นเคยเลยนะครับผมแล้วก็ในคืนนี้อีกแล้วนะครับผมมีกิจกรรมเข้ามาใหม่อีกแล้วนะครับผมแต่ก่อนที่ไปดูว่ามีกิจกรรมอะไรเข้ามาใหม่บ้างนั้น ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ลุงเนสด้วยนะครับผมทุกคนครับโอเคนะครับผมสำหรับกิจกรรมแรกนะฮะที่เพิ่งเข้ามาในเมื่อกี้เลยนะครับผมนะตอนเที่ยงคืนพอดีเป๊ะเลยนะครับผมก็จะเป็นทางด้านของนี่เลยนะตัวละครใหม่นะครับผมเติม 199 เพชรนะครับผมรับ ทีวาไปเลยนะครับผมพร้อมชุดเลยหรือเปล่าวะเนี่ยเติมครบ 199 รับเลยนะแฟชั่นตัวละครทีวานี่ทุกคน เห็นไหม แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราเติมนะฮะมากกว่า 199 เนี่ยเติมเป็นแพ็คนี่เลยนะ 499 เพชรนะครับผมเราก็จะได้ชิ้นส่วนของ เจ้าตัวละครทีวาไปด้วยเลยละกันนะครับผมนะสำหรับ กิจกรรมนี้นะครับผมจะอยู่ในร้านค้าตั้งแต่วันที่ 28อ๋อวันนี้วันเดียวนะครับผมทุกคนครับนี่ฮะจะหมดวันที่ 28 เที่ยงคืนนะก็ก่อนจะวันที่ 29 นั่นแหละมันจะหมดกิจกรรมนี้นะครับผมวันนี้วันเดียวเท่านั้นนะครับผมใครที่อยากจะได้ตัวละครตัวนี้นะครับผมก็ไปเติมเพชรซะนะครับผมเติม 199 เพชรก็ ยังดีนะครับผมทุกคนครับก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันต่อนะครับผมวันนี้พี่เนตมีเว็บสุ่มเพชรมาแนะนำนะครับผมก็คือเว็บ ID Zone นั่นเองนะครับก็ใครที่เข้ามาที่เว็บนะครับกดสมัครสมาชิกตรงนี้ได้เลยนะฮะแล้วก็กรอกชื่อบัญชีผู้ใช้ไปได้เลยนะครับตรงนี้นะครับผมพี่เนตชื่อโอเคโอเคแล้วกันแล้วก็พิมพ์รหัสเสร็จตรงนี้ยืนยันรหัสผ่านนะฮะแล้วก็พิมพ์นะครับอีเมลไปได้เลยนะครับผมนี่ตามนี้เลยเนาะโอเคนะครับกรอกเสร็จแล้วนะครับผมให้เรากดยืนยันไปได้เลยนะครับผมหรือว่าใครที่มีFacebook นะครับผมล็อกอินกับ Facebook ก็ได้นะครับ พี่ได้ขอกดยืนยันก่อนแล้วกันนะครับกดยืนยันเสร็จนะครับผมมันก็จะล็อกอินแล้วก็มันจะเข้าสู่ระบบให้เราโดยอัตโนมัติเลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของการเติมเงินนะครับผมให้เราดูตรงนี้ได้เลยนะครับข้างบนขวาตรงนี้เลยนะนี่ครับมันจะมีคำว่าเติมเงินอยู่กดเข้าไปเลยครับกดเข้ามาเสร็จนะครับผมให้เราเลือกไปที่ระบบ True Money Wallet นะครับนี่กดเข้าไปหนึ่งครั้งแล้วก็ให้เรานะครับผมโอนจำนวนเงินที่เราต้องการสุ่มนะครับผมไปเบอร์นี้ได้เลยแล้วก็นำเลขอ้างอิงมาใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็ยืนยันทำรายการได้เลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวพี่เนตขออนุญาตไปเติมเครดิตก่อนแล้วกันนะครับผมทุกคนครับโอเคนะครับผมทุกคนครับตอนนี้พี่เนตก็ไปเติมเครดิตมาแล้วนะครับผม100เครดิตนะฮะแล้วก็สำหรับเกมที่พี่เนตจะแนะนำนะครับผมก็คือเกมสุ่มเพชรตรงนี้เลยนะครับผมนี่โค้ดเพชรแจกเป็นแสนนะครับผมนี่กดเข้ามาเสร็จนะครับผมเราก็จะเข้ามาสู่หน้าวงล้อของการสุ่มนะครับใครที่อยากจะลองสุ่มเดี๋ยวพี่เนตจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปแล้วก็ตรงคอมเมนต์เหมือนเดิมเลยนะครับผมไปปั๊มเพชรกันได้นะฮะนี่ครับกดเลยแล้วกันนะครับผมทีแรกนะครับครั้งแรกมา68เพชรเลยว่ะทุกคนครั้งที่2ครับ ลองดูสิ นี่ครับไม่ออกนะครับผมไม่ได้รางวัลมาทุกคนครั้งที่3นะครับผมลองดูซิจะได้อะไรหรือเปล่านะครับผมตอนนี้เสียไปแล้วนะครับ68เพชรบาททุกคนมา2ใบแล้วนะทุกคนนะครั้งที่4นะครับลองดูซิไปกันแบบรวดเร็วเลยนะเอ้ยทุกคนเอ้า ได้ 1,800 เพชรว่ะทุกคนก็น้องๆคนไหนที่อยากจะลองสุ่มนะครับผมเดี๋ยวพี่เนสจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปแล้วก็ตรงคอมเมนต์เหมือนเดิมเลยนะครับผมแล้วก็ไปชมคลิปกันต่อเลยและในส่วนของกิจกรรมที่2นะครับผมก็คือร้านค้าแห่งความมืดนั่นเองนะครับผมนะนี่ฮะร้านค้าแห่งความมืดคลื่น2นะครับผมส่งท้าย4 ปีลด สูงสุดถึง 90% เลยว่ะมากกว่ารอบที่แล้วอ่ะเยสเคก็สำหรับกิจกรรมนี้นะฮะก็จะอยู่ในร้านค้าตั้งแต่วันที่ 28 นะถึงวันที่ 3 กันยายน 2564 นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูกิจกรรมกันหน่อยดีกว่าว่า มันเป็นยังไงนะครับผมนะครับเข้ามาก็จะเหมือนรอบที่แล้วเลยนะครับให้เรากดนี่เลยนะ รับสิทธิ พิเศษตรงนี้เลยลองดูดิ เรามาดูกันว่าพี่เนสจะได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับผมหยุด เรียบร้อยฮะโอ้ไม่ต่างจากรอบที่แล้วเลย <laughs> โอเคลองเข้าร้านไปดูซิมีอะไรบ้างนะครับผมนี่ฮะก็จะมีในส่วนของชุดผู้หญิงนะฮะนี่อย่างแรกเลยเนาะเป็นเซตอะไรนะอุบุเมะอะไรสักอย่างแล้วก็ชุดผู้ชายกดดูไงวะโอเคกดไม่ได้วะมันต้อง สลับนะโดยใช้เพชร10เพชรนั่นเองนะครับผมแล้วก็ อย่างอื่นก็จะมีตั๋วนะ มีจำพวกตั๋วอะไรพวกนี้เลยนะครับนี่ฮะ จำพวกตั๋ว บัตรเปลี่ยนชื่อนะครับผมของพี่เนสลดเท่าไหร่เองวะ ของพี่เนสลด 57% นะฮะนี่ครับก็จะมีในส่วนของ นี่ฮะกล่องโทเค็น ลูกซองยาวนะครับผมแล้วก็ AK ด้วยฉลามด้วยนะครับผมโอ้โหนี่ฮะ มีลูกซองด้วยดีแท็กนะครับผมโอเค เดี๋ยวลองช้อปปิ้งกันดูดีกว่านะครับผมว่าจะได้หรือเปล่านะพี่เนสต้องช้อปปิ้งถึงเท่าไหร่วะเอา800เพชรป่ะ จะซื้อตัวนี้ได้นะครับผมแต่พี่เนสไม่เอาหรอกนะ เดี๋ยวลองดูชุดผู้ชายดีกว่าพี่ว่าลองสลับเปลี่ยนเป็นชุดผู้ชายดูแล้วกัน ปลดล็อกไปแล้ว พี่เนสปลดล็อกแล้วลองดูชุดผู้ชายชุดผู้ชายมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะพี่ว่าชุดผู้หญิงสวยกว่านะอันนี้คือเปลี่ยนให้พวกเราได้ดูนะครับผมว่ามันจะโอเคมากน้อยสักขนาดไหนนะฮะก็ถ้าเกิดว่า เอาเลยดีไหมวะ ถ้าให้พี่เนส จัดนะฮะทางด้านของชุดอะไรวะชุดผู้ชายไม่สวยไม่ชอบอ่ะเนี่ยเซตดันโชมารุนะครับไม่ค่อยจะเอาไม่เอาดีกว่านะครับผมก็ นะฮะ ขอช้อปปิ้งอย่างอื่นดีกว่านะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์ให้พี่เนสด้วยนะครับผมนะเดี๋ยวพี่เนสลอง ช้อปปิ้งดูแล้วกันว่ามีอะไรบ้างนะครับอันนี้คืออะไร XM8 มาทุกคน XM8 อันนี้ซื้อเก็บไว้เลยแล้วกันนะ มันไม่น่าเสียดายอยู่แล้วนะครับผมเอ้าแล้วออกมาทำไมล่ะปะโถเอ้ย นี่ฮะ210เพชรไปแล้วนะครับผมแล้วนี่แพ็คอะไร ไม่เอาอันนี้อ่ะนี่ก็ไม่เอานะครับ มีแล้วอันนี้ซื้อแล้ว ซื้ออะไรอีกอ่ะของ AK แล้วกันนะครับ อีก20ไปเอ้ยอีก10กล่องไปนะครับ210เพชรแล้วนะครับผมนี่ฮะ ซื้ออะไรอีกดีวะ ซื้ออะไรอีกดี สกาฉลามค่อยซื้อดีกว่าอ่ะลองสลับกลับมาดู นะครับอ่ะนี่ฮะซื้อเลยแล้วกันนะครับผมนะอันนี้มันเป็นกล่องโทเค็นของ ลูกซองยาวนะครับ ซื้อเก็บไว้นะครับ ซื้อเก็บไว้ไม่เสียหาย ก็ประมาณนี้นะครับผมโอ้โห เอาพี่ได้สลับไปสลับมาปะโถเอ้ย อันนี้มันไม่มี XM8 ไง แล้วเนี่ยเฮ้ย AK มีว่ะทุกคนซื้อ AK เลยแล้วกัน จัดไปเลยแล้วกันนะครับผมโอเคนะครับผมก็ ไม่เอาดีกว่านะพี่เนตว่า แต่มันก็สวยนะครับผมพี่เนตว่าสวยถือว่ามารีวิวแล้วกันนะครับผมสำหรับ คลิปนี้นะฮะก็ในร้านค้านี้ก็จะอยู่ประมาณ7วันนะจะปิดร้านค้าแห่งความมืดนะครับผมก็สำหรับน้องๆคนไหนที่ชอบคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ ให้ลุงเนสด้วยนะครับผมโอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมพี่เนสไม่ขอเอาดีกว่านะครับผมสำหรับทางด้านของชุดเจ้าตัวนี้นะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวละครทีวานะครับผมเดี๋ยวพี่เนสอัดคลิปเสร็จเดี๋ยวพี่เนสค่อยไปเติมทีหลังละกันนะครับผมสำหรับ เจ้าตัวละครใหม่ตัวนี้นะครับผมนะอยู่วันเดียวนะทุกคนย้ำนะครับผมอยู่วันเดียวนะฮะและในส่วนของร้านค้าความมืดนะครับผมทุกคนครับน้องๆคนไหนได้กี่เปอร์เซ็นต์ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกพี่เนสด้วยละกันนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็
Time to slice and dice.
ฝันดีนะ